ลูกค้าจุกอกซื้อของอยากใช้คนละครึ่งแต่เจอร้านเขียนป้ายหัวหมอเกินไปไหมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเมื่อเพจผู้บริโภคได้มีการแชร์ภาพของร้านค้าแห่งหนึ่งที่เขียนป้ายตั้งหน้าร้านบอกลูกค้าที่ต้องการซื้อของใช้คนละครึ่งจนเกิดข้อถกเถียงกันอย่างหนักโดยผู้โพสต์ระบุข้อความว่าผู้บริโภคมีความเห็นอย่างไรอธิบายภาพที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้หลายคนเห็นภาพแล้วก็อดสงสัยไม่ได้ว่าการใช้คนละครึ่งทำไมต้องบวกเพิ่มด้วยก่อนอื่นเลยต้องเข้าใจทางร้านก่อนว่าแต่ละร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนี้ทางร้านจะถูกบันทึกรายได้เข้าระบบของสรรพากรตั้งแต่เริ่มต้นการเข้าร่วมและจะถูกคำนวณภาษีรายได้ต่อปีซึ่งตอนนี้ทางร้านเองเป็นคนเสียดังนั้นทางร้านเองก็คงคิดแล้วแหละว่าปีหนึ่งต้องเสียภาษีเท่าไหร่หลักๆของฐานรายได้ 20% ประมาณนี้นะทางร้านก็เลยบวกคนที่ใช้คนละครึ่งซะตามที่เขียนไว้นั่นแหละถ้าว่าผิดไหมก็ผิดแหละบางคนก็ว่าไม่ผิดแต่รวมๆก็หัวหมอสุดๆนั่นแหละเอ้าเพลงมาขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ